สวัสดีค่ะ ช่องสาวพร ชาแนลนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวพรด้วยนะคะ วันนี้สาวพรจะพามาดูนะคะ มาดูนะคะทำมะขามนะคะทำมะขามเปรี้ยวกินนะคะ เราจะคลุกกับพริกนะคะ เป็นพริกเกลือนะคะทำเหมือนที่เขาทำตามเซเว่นนะคะ นี่นะคะ เราจะคลุกนะคะ คลุกใส่นี่กินนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะ มาดูกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะเอากล้องลงแล้วนะคะ เอากล้องลงก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มาดูนะคะ นี่ค่ะ ทำมะขามให้กิน <laughs> มาดูใกล้ๆนะคะ มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะ นี่นะคะ เราก็จะให้ดูนะคะ ดูนี่นะคะ ดูนี่นะคะ เราก็จะเอาพริกนะคะ เอาพริกลงนะคะ พริกลง นี่นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อยากได้ยิน แป๊บหนึ่งนะคะ กลัว FC ไม่ได้ยินเนาะค่ะเนาะ กลัวไม่ได้ยิน เสียบไมค์ก่อนนะคะ แต่ FC บ่ได้ยินพี่น้องเอ้ย นี่นะคะ จะทำให้ดูนะคะ เอาไว้กินนานๆเลยนะคะ ซื้อมาจากบ้านลุงพลนะคะ ซื้อมาจากบ้านกกอกนะคะ นี่นะคะ สาวพรมานะคะ ก็เอามาทำนะคะ ใส่กระปุกไว้กินนานๆเลยนะคะ ใส่กระปุกไว้กินนานๆเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นมะขาม เขาเรียกมะขามบ๊วยบ่คะนี่ เอิ้นมะขามบ๊วยบ่ <laughs> ตั้งแต่ตอนสาวๆนะคะ ตอนสาวๆสาวพรเคยทำอยู่นะคะ เคยทำนะคะ ไปอยู่ที่โรงงานนะคะ โรงงานทำนะคะ แล้วก็เอาพริกนะคะ โรยเข้าไปนะคะ โรยเข้าไป นี่นะคะ โรยไปเลย แล้วเราก็ทำเสร็จน่ะ เราก็เอาใส่กระปุกไว้กินนานๆได้นะคะ นี่นะคะ เราก็คนไปนะคะ คนให้มันเข้านะคะ ให้มันเข้ากันเลย น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะ FC <laughs> น่าอร่อยมากๆเลยเนาะค่ะเนาะ บ่เห็นหน้าสาวพรเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาเอากล่องมาจ่องอันนี้เนาะค่ะเนาะ เอากล่องมาจ่องมะขามเนาะค่ะเนาะ หน้าสาวพรก็เลยบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ หน้าสาวพรก็ไม่เห็นนะคะ จะเป็นหมูหรือจะเป็นจ่าก็ไม่รู้นะคะเนี่ย <laughs> น้ำลายไหลนะคะ น้ำลายไหล <laughs> น้ำลายไหล สาวพรทำเสร็จสาวพรก็จะใส่กระปุกไว้นะคะ ใส่กระปุกไว้ เวลากินเราก็เอาล้วงออกมากินนะคะ ทำเหมือนเขาขายนำตามเซเว่นเนาะค่ะเนาะ ที่เราซื้อกินตามเซเว่นนะกระปุกหนึ่งกระปุกน้อยๆอ่ะ กระปุกละ 30-40 บาทนะคะ เนี่ยแพงมากๆเลย สาวพรมาแล้วสาวพรก็เลยซื้อมา2 กิโลค่ะ ซื้อจะบกมา2 กิโล มะขาม2 กิโลนะคะ นี่นะคะ น่ากินนะคะ น่ากินมากๆเลยนี่ค่ะ แซ่บหลาย <laughs> นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ แนมตรงนี้ก็เห็นเนาะค่ะเนาะ แนมตรงนี้ก็เห็นเนาะค่ะเนาะ แนมตรงนี้ก็เห็นเนาะ FC ทั้งหลาย นี่แหละค่ะ สาวพรมาอยู่ที่นี่ก็ต้องทำอย่างนี้ให้ทำคลิปให้ FC ดูนะคะ FC ลงคลิปให้ FC ดูนะคะ น่ากินมากๆเลยนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวพรชาแนลด้วยนะคะ ช่องน้อยๆแต่ตัวใหญ่นะคะ สาวพรก็ใส่ถุงมือนะคะ ถ้าไม่ใส่ถุงมือก็จะแสบมือนะคะ สาวพรจะชิมก่อนนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ว่าสิแซ่บบ่นะคะเนาะ เดี๋ยวสาวพรจะให้ดูนะคะ นี่ <laughs> สาวพรจะให้ดูนะคะ น่ากินมากๆเลยนี่นะคะ อร่อย แซ่บ ผู้ใดเห็นก็น้ำลายไหล น้ำลายไหลตามสาวพรเด้อ กะละมังบักใหญ่เลย แซ่บ ใครเห็นต้องน้ำลายไหลแน่ๆเลย ใครเห็นนะคะ อร่อย แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บหลายๆ นี่ค่ะ กะละมังบักใหญ่เลยเนาะพี่น้อง จะทำใส่กระปุกไว้นะคะ ใส่กระปุกไว้เวลาหิวก็เอามากินนะคะ นี่นะคะ อร่อยมากๆเลย อร่อยมากๆเลย <laughs> อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเข้ามาติดตามด้วยนะคะ ติดตามช่องน้อยๆนะคะ เราอยู่บ้านลุงพลเราก็ถ่ายลุงพลนะคะ มาที่นี่เราก็ต้องทำอาหารให้ FC ดูนะคะ ว่าเราทำอะไรมั่งนะคะ ว่าสิเฮ็ดอีหยังแน่เนาะค่ะเนาะ เฮามานี่เนาะ เฮาก็มีมะขาม คลุกเกลือพริก <laughs> เอิ้นบ่ถืกจักเขาเอิ้นว่าหยัง บ๊วยเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดบ๊วยมะขามเนาะค่ะเนาะ เขาเรียกทำบ๊วยมะขาม แม่นบ่ค่ะ เฮ็ดบ๊วยมะขาม เฮาก็เอาอันนี่เด้อค่ะ เฮาก็เอาเกลือพริกใส่ไปอีก มันบ่ทันสะใจปานใดเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เอาเกลือพริกใส่ไปอีกเนาะค่ะเนาะ จะให้ดูนะคะ นี่เด้อค่ะ นี่เฮาก็เอาเกลือพริกเนาะค่ะเนาะ โรยไปอีก โรยไปเยอะๆเลยนะคะ โรยไปเยอะๆเลยจะได้อร่อย นี่ หมดแล้วนะคะ หมดแล้วนี่นะคะ นี่นะคะ เราก็ขยำนะคะ เราก็ขยำให้มันเข้ากันนะคะ ขยำให้มันเข้ากัน สาวพรอุตส่าห์หอบมาจากกกอกนะคะ มะขามนี้นะคะ หอบมาจากกกอกเลย เพราะว่าสาวพรคิดว่าจะเอามาทำอย่างนี้กินนะคะ FC ท่านใดดูอยู่นะคะ ก็ทำอย่างนี้ไว้กินได้เลยนะคะ เราจะเอาหวานขนาดไหนหรือว่าเราจะเอาแบบพอดีนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลเยอะนะคะ ถ้าเราไม่ชอบหวานเท่าไหร่เราก็ใส่น้ำตาลน้อยนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลน้อย นี่สาวพรใส่น้ำตาลเกือบครึ่งโลนะคะ เกือบครึ่งโลค่ะเนี่ย เกือบครึ่งโลนะคะ นี่ค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ น่ากินมากๆเลย นี่นะคะ มะขามนะคะ มะขามแช่อิ่มนะคะ โอ้ มะขามบ๊วยนะคะ เขาเรียกบ๊วยมะขามนะคะ <laughs> สาวพรตั้งชื่อเองนะคะ สาวพรตั้งชื่อเอง บ๊วยมะขาม นี่นะคะ ตอนนี้สาวพรอยู่ห้องแล้ว มาที่ทำงานแล้วนะคะ FC อยู่ที่พัทยานะคะ มาทำงานแล้วนะคะ แต่วันนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ วันนี้ สาวพรก็เลยมาทำอย่างนี้ให้ FC ดูนะคะ มีคลิปให้ FC ดูนะคะ สาวพรไลฟ์สด FC ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทำคลิปก็ให้ FC เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะนี่ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว สาวพรก็จะชิม ให้ FC ดูก่อนนะคะ ให้ FC ดูนะคะ ให้ FC ดูรอบสองนะคะ รอบสองนี่ค่ะ เสร็จแล้วกินอีกอ่ะ แซ่บ อร่อย ไม่เปรี้ยวเลย แซ่บด้วยค่ะ แซ่บมากๆ เอาอีกนิดหนึ่งนะคะ เอาอีกน้อยนึงเนาะค่ะเนาะ แซ่บ อร่อยมากๆเลย คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณ FC นะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวพรชาแนลนะคะ ทำมะขาม บ๊วยมะขามนะคะทำบ๊วยมะขามนะคะ ขอบคุณนะคะ ลงก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะ ขอบคุณ FC นะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วบ่กด <laughs>